อยู่ในอ้อมกอดคงจะชอบหรอกคอยกอดเธอก่อนที่ยามจะหลับนอนรู้ดีว่าเธอไม่กล้าบอกคงจะชอบหรอกเพราะว่าตัวฉันเป็นความสุขให้เธอได้ อู้ชายคนนี้ที่พร้อมดูแลตัวเธอก่อนนอนให้เธอได้ยิ้มไม่ร้องสัญญาว่าจะอยู่ตรงนี้ แล้วเธอจะยอมรับไหมให้ชายเซอร์เซอร์ได้อยู่ดูแลตัวเธอจนตายช่วยบอกกับฉันได้ไหมก็ฉันนั้นรักเธอถึงจะไม่ได้หล่อไม่ได้รวยเหมือนใครอยากบอกว่ารักเธอฉันก็ไม่ได้แพ้เหมือนใครเขา จะพรุ่งนี้จะอยู่ตรงนี้คอยอยู่เคียงข้างตลอดไปมั่นใจได้เลยว่าชายคนนี้พร้อมที่จะให้หมดทางใจ เป็นแค่ผู้ชายคนเดียวที่โคตรเซอร์แต่ว่าชายคนนี้พร้อมจะดูแลเธอให้ดีที่สุดกว่าคนอื่นที่พบเจอเป็นคนธรรมดาที่ไม่รู้รา อยู่ในอ้อมกอดคงจะชอบหรอกคอยกอดเธอก่อนที่ยามจะหลับนอนรู้ดีว่าเธอไม่กล้าบอกคงจะชอบหรอกเพราะว่าตัวฉันเป็นความสุขให้เธอได้
ก็อยากจะบอกและความจริงมาตลอดถึงแม้ตัวฉันจะน่าเหี้ยมีแต่ความจริงใจไม่ได้คิดจะมาหลอกเธอเป็นแค่ผู้ชายเซอร์ๆคงไม่ใช่สเปคเหมือนใครคนอื่นเขาเพราะนี่คือผู้ชายเบอร์เบอร์ที่พร้อมจะมอบหัวใจอบอุ่นให้กับเขาผมเปล่าสตรีมเมอร์ไม่ได้หล่อเหมือนจัสตินบีเบอร์แต่ผมก็ยังมีปัญญาที่จะพาเธอเที่ยวพร้อมกับไปดินเนอร์ถ่ายรูปด้วยกันใช้ filter follow ไอ จี เป็น future ไปเรื่องพวกนี้ผมก็ทำได้ถ้าเธอคิดว่าผมนั้นใช่ ก่อนจะจบผมก็ไม่อยากจะโกรธแล้วเป็นความจริงที่พูดผมรู้สึกว่าผมจะทำกับหมดและบอกแค่นี้คงหมดและแรปบทบาร์คงจบและเรื่องทั้งนี้มันอยู่ที่เธอนั้นว่าเธอเลือกแค่นี้ก็จบและ
ก็ฉันนั้นรักเธอ ถึงจะไม่ได้หล่อไม่ได้รวยเหมือนใครอยากบอกว่ารักเธอฉันก็ไม่ได้แพ้เหมือนใครเขา จะพรุ่งนี้จะอยู่ตรงนี้คอยอยู่เคียงข้างตลอดไปมั่นใจได้เลยว่าชายคนนี้พร้อมที่จะให้หมดทางใจ